สวัสดีครับผม ก่อนส่งพัสดุ ชุดตู้โหลด ให้ท่านลูกค้า แล้วก็จะ present ถ่ายเป็น วิดีโอให้ชมกัน อันนี้เป็นของTECHCRON นะครับผมเป็นตู้โหลดที่ TECHCRON ผลิต แล้วก็ผลิตประกอบให้กับ งานจอ การแสดงงานอีเวนต์กับDragon Light and Sound System นะครับผม ดูหน้าตาก่อนนะครับ โซนด้านหน้า อธิบายโซนด้านหน้าครับผม โซนด้านหน้า จะมีชุด on off จอดิจิตอลนะฮะ on off ชุดจอดิจิตอลตัวนี้นะครับผม แล้วก็สามารถปิด reset ดูได้ฮะดูเซตไล่ตั้งแต่ L3 ก่อนเนาะ L3 เดี๋ยวนะฮะ จอฝั่งนี้จะดับนะฮะ L2 ดับนะครับผมL3 L1 จอ ใหญ่จะดับ ครับผม อันนี้เป็นจอที่ wiring ออกจาก main ตัวนี้นะครับผม main ตัวนี้ main ตัวนี้ ส่วนจอดิจิตอลเล็กๆ เป็นจอแรงดันโวลต์แรงดันโวลต์นี้เป็นจากตึกอาคาร ถ้าเราถอดไฟจากตูดตู้ออกปุ๊บตัวนี้จะดับทันทีนะฮะ หรือว่าสาย main ของตึกอาคาร หรือว่าจากตึกอาคารเข้ามาที่ตู้ตัวนี้ ถ้าเส้นใดเส้นหนึ่งหลุด จอตัวนี้จะดับทันทีนะครับผม จอตัวนี้จะดับทันที ครับผม อ่ะ เริ่ม restart L1 L1 ติดนะครับผม ติด และจอดิจิตอลจะติดนะครับผม จอดิจิตอลแอมครับผม L2 นะครับผม L3 ครับติดครับผม ติด ส่วนตัว main ตัวนี้นะครับผม main ABB ABB main ABB เป็น 63 แอมป์ ตัวนี้ 3 3P นะครับผมเราสับดูนะฮะ เราสับดูนะ อะไรดับบ้าง ครับผม เห็นไหมเป็นลิงก์จาก main ใหญ่เพื่อให้เราดูค่าว่าไม่ให้เกินค่า ใช้ main ตัวนี้ ในการแสดงค่าของจอนี้นะครับผม ยกขึ้นจึ๊บ ส่วนลูกย่อยลูกย่อยตรงนี้นะครับผมก็จะจ่ายพวก outlet ที่อยู่โซนด้านหลังของตู้นี้ ตู้นี้ครับ ส่วนลูกย่อยก็จะมี 3P เราก็จะยก 1 2 3อ่ะอันนี้เป็น 3 เฟสหัว 3 เฟสอยู่โซนด้านหลังนะครับผม แต่เราจะใช้เฟส1เราก็เปิดแค่เฟส1ก็ได้นะฮะไอตัวนี้ก็ off ไว้นะครับผม เราใช้แค่เฟสเดียว ก็สามารถจ่ายไปที่ปลั๊กด้านหลังได้ ถ้าเราใช้ ทั้ง 3 เฟสแล้วเราก็ยก ครับผม ถ้าเฟสใดเฟสหนึ่งมีปัญหาในหัวนั้นนะครับผมหัวเฟส2มีปัญหาปุ๊บตัวนี้จะตัดทันทีนะครับผม อย่างนี้นะมันก็จะตัดนอกนั้นเฟสอื่นก็ยังทำงานอยู่ ครับผม ครับ ก็จะมี 1 2 3 4 4 single phase single phase นี่จะใช้แค่ก้านเดียวนะครับ จะเป็นก้านลาย ส่วน neutral ก็จะลิงก์ไว้สายตรงกับ ของสาย main เลยนะ ครับผมยกนี้ อันนี้เป็น single phase หมดเลยนะครับผม single phase ตัวนี้เป็น 16A 16A ก็จะมีลำดับบอกนะฮะ อย่างนี้ครับผม ครับส่วนจอดิจิตอลแอมก็จะมีค่าบอกเมื่อลูกค้าใช้เฟสใดเฟสหนึ่งก็จะ run ตามนั้นนะครับผมจะเป็น L1 L2 L3 ก็จะ run จะมีค่าความละเอียดของ การใช้กระแส ว่าเราห้ามใช้เราก็จะดูว่าห้ามใช้เฟสหนึ่งเกินค่าของ 63 แอมป์ต่อเฟสนะฮะ ห้ามใช้เราก็จะ balance เอาเนาะ เราก็จะดูตัวเลขตรงนี้ balance เฟสเอาว่าไม่ให้เกิน 63 แอมป์แล้วก็คำนึงถึงสายด้วยว่าสายสมมติว่าสายเบอร์ 16เบอร์ 16 จะทนได้ 63 ถึง 68 แอมป์แล้วก็ไม่ให้มันเกินค่าของค่าสายแล้วก็ดูค่าดิจิตอลว่าเราใช้เฟสไปกี่แอมป์แล้ว ถ้าเราใช้ไป100แอมป์พอดีตู้ไหม้ <laughs> แต่เราก็อย่าใช้เกิน 63 หรือ 68 แอมป์นะฮะ อยู่ประมาณนี้นะครับผมในการโหลด ครับผมตัวนี้เป็นตู้ขนาดเดี๋ยวอธิบาย ตู้ตัวนี้เป็นตู้สั่งตัดนะครับผมตู้ขนาด 7U 7U นะครับผม 7U ความสูงเพราะว่ามันจะได้มีพื้นที่ในการ wiring สายเดินสายอยู่ภายในนะฮะ ครับผมแล้วก็จะได้มีพื้นที่ ให้เราได้ลำดับ ของสติกเกอร์ด้วย ตัวนี้สติกเกอร์ label นะฮะทนร้อน ทนร้อนนะครับผมทนร้อนทนฝน พวกความชื้นอะไรไม่ค่อยมี ที่ผมแปะสติกเกอร์ตัวใหญ่ๆเนี่ย เพื่อให้สติกเกอร์จับหน้าแผ่น plate ให้อยู่ได้นานที่สุด ถ้าเราไปแปะตัวหนังสือเล็กๆ เป็น choice เล็กๆปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะหลุดนะฮะแต่ถ้าแปะตัวใหญ่ๆปุ๊บมันจะอยู่ได้นานสติกเกอร์นะฮะสติกเกอร์ label นะครับผมสติกเกอร์ label ครับ label เราก็จะแปะ ถ้าเราไปแปะจุดเล็กๆปุ๊บเนี่ย ไม่เกินอาทิตย์2อาทิตย์มันก็จะหลุด แต่ถ้าเราแปะแผ่นใหญ่ๆ ก็คือหน้าผิวของกาวของสติกเกอร์ก็จะติดอยู่ได้นาน ก็จะทนนาน ส่วนนี้รับประกัน 1 ปีนะครับผมขอบคุณ Dragon Light and Sound ขอบคุณพี่ตุ๊ก ที่ให้โอกาสได้ผลิตตู้ ครับผม ขอบคุณครับผมจาก TECHCRON ครับ